เปิดทูมิ่ง
แม่เอาไว้นี่ด้วยที่
เอ๊ะถือคาราโอเกะนี่มีคาราโอเกะด้วยนะมีไมค์
แม่ตอนเที่ยงได้ไหมแต่ว่าคำข้ามก่อน
ค่ำๆนู่นแหละเราไปนอนก่อนปะเราไปนอนเล่นก่อน
ปะ
จังหวัดอะไรคะหลินรู้ไหมว่าเรามาจังหวัดอะไร
หืม
สระบุรี
สระบุรี
เดี๋ยวงั้นให้พี่สีโบพูดสระบุรีก่อนพี่สีโบ พี่สีโบอยู่ไหนอ่ะ
ไหนห้องหลินอยู่ไหนอะ
นี่ห้องนี้
อ้าว ไม่แล้วสีโบอยู่ไหน
ฉี่เหรอ
สีโบ
ห้องนี้ห้องหลินเหรอ
ใช่
น่ารักจังเลย
สีโบ อ้าว สีโบหาย
เขาไม่นอนกันอยู่สองคน
แอลหาสีโบนี้
อยู่ไหนฉี่
ไม่ อยู่ห้องน้ำนี้
พี่บอ
อยู่นี่
จริงเปล่า โบ
ไม่มีคนอยู่
อ้าวสีโบไปไหนแล้ว
หาย
ไปไหนไปดูดิหาดิหลินไปไหนแล้ว
ห้องน้ำดิ หรือไปเรียกสิ พี่สีโบ
อีบอ
พี่เขาเรียก
พี่โบ
พี่วิ
อะไร กลัวอะไรอะไรเอากระเป๋าเขา
เห็นกระเป๋าเขา
ไม่ดูสวย
อย่าไปรื้อของเขานะ
อย่าไปรื้อของเขานะ
วินี่ใจ
อันนี้ห้องใคร
แล้วตัวเองเอากระเป๋าที่แม่สั่งมาไหมมีไหม
นี่ใจนะโย เอามา
ไหนกระเป๋าอะไร
อยู่เอามาแล้วนี่อยู่
อยู่ไหน
นี่
แล้วกระเป๋าลากเดินทางอยู่ไหนกระเป๋าเดินทางหนูอยู่ไหน
อยู่กับเป็นนี่
หุยแอลมันก็สวยนะเขาทำหันหน้าไปทางเนี้ย
สวย ใช่มันต้องมาหันมาทางนี้อยู่แล้วใช่ใช่
ใช่ไหม มีบ้านหมา
เจ๊ โอแม่พี่เจ๊ขายเนี่ย
จริงจริงหนูไม่มีสีโบในห้องน้ำ เฮ้ยแอลไม่มีจริง
โอ๊ย
ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยหาไอห้องน้ำนี่มีไหม
ไม่มีตอนหนูเปิดไปแล้ว
ไปเปิดดูดิ เปิดก่อนพี่จิ๊กเปิดเลยสิพี่จิ๊กเปิดห้องนั้นสิ อ้าว
แล้วหนูแม่แป๊บหนึ่งแม่ใจเย็นๆใจเย็นๆหนูจะลง
แอล ที่นี่ชื่ออะไรนะ
ให้
บูสกายฮิลวังม่วง บูสกายฮิลวังม่วง เฮ้ย ลูกเขา
พี่สีโบ พี่สีโบ
ไม่มีหลินไปยกกระเป๋าแม่มาไปกระเป๋าแม่
เกิดได้
แล้วหลินแล้วเมื่อกี้หลินจะลงไปไหนที่ไปเจอแม่เมื่อกี้ไม่มี
อุ้ย
นี่ไง
ไหนเจอแล้วหลินแล้วกระเป๋า
ไหน
นี่เอ้านั่งอยู่นี่
โอ้
อะไรวะ
ย พวกกูมึงไง
กูมือไอ
อยู่ห้องนี้มา
ไม่ขึ้นมาหาพี่สีโบก่อนเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
จะไปไหน
เข้าที่พักแม่แอลโลกไหวป่ะเดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ยกเอง ไหวป่ะ
ไหว
กูว่าพัง มา ไม่น่าไหวนะ ดูความเก่ง อ่ะลากไปเลย ไป
อยู่ไหน
ไปห้องเราสิ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ก่อนมาไว้
ไม่
มันแม่ปิดประตูเมื่อกี้ ไหนอยู่ไหน
นี่
พี่โบไปไหนมา พี่โบไปไหนมา
ไม่รู้
ลินมายืนซิแม่ถ่าย story
ไปดูหัวดิ วันนี้จัดเลย
ว้าวได้เจอกันแล้วจ้า ชอบไหม
เหนื่อยว่าจะรอก็รอไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไปอีก
หรอเออเหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยไหม
บอกไว้แล้ว
บ่ไหวแล้วไม่เป็นไรเราไอ้นี่ก่อนเรานอนอาบแดดก่อนอาบแดดเออน่ารักน่ารัก
อึงไข่ อาบแดดก่อน มาดาม ทำท่าโพสสวยๆ เอานี้ไขว้เป็นแบบไขว่ห้างไม่ต้องมันต้องทำไขว่ห้างท่าไขว่ห้าง
ไม่เอานี่ละ
ต้องทำจะได้เป็นสาวไฮโซทำท่าไขว่ห้างก่อน ท่าไขว่ห้าง
เดี๋ยวต้องเห็นต้องถ่ายติดไอ้นี้ด้วย โอ้ยวิวสวย
ไขว่อาโบกมือหน่อยโบกมือเป็นนางสาวไทยด้วย
โอ๊ย
วิวสวยวิวสวย
วิวสวย
ลีลินน่ารักน่ารักดีตรงนี้ หนึ่งสอง
อุ้ยสวยจังเลยค่ะ อุ้ยสวยจังเลยค่ะไปฟ้าเข้ามาฟ้า
วิวสวยมากอ่ะ
โอ้ยฮอน
ร้อนไหมพี่โบ
นั่งเล่นก่อนนั่งเล่นก่อน
ร้อนไหมคะ นั่งเล่นกันดูหน้าพี่โบโดนแดดไม่ได้
โอ้
เออแดงเลย
ดูผิวเขาโดนแดด
เตียเต็มเลย
สู้หลินไม่ได้สู้ผิวหลินไม่ได้ นี่ที่มานั่งเอามาก็เอาไปแปะแม่ไปเก็บที่โต๊ะก่อนเอาแว่นแม่ไปวางที่โต๊ะ อ่ะแล้วมานั่งกับพี่โบมาตรงนี้เขาจะมีอะไรให้ทำวันนี้อ่ะ
ไม่เขาบอกว่าถ้า เป็นแบบนี้
กอดกันหรือยังเจอกันกอดกันก่อนเร็วอ่ะกอดกัน
หลินไปอาบน้ำใส่ชุดกีฬาต้องไปทำกิจกรรมแล้ว
ทำอะไร
อะไรวะ
พี่เขาจะวนเขาจะถ่ายวอลเลย์บอลอะไรป่ะ
บ้าตอนแดดเนี่ยเหรอ
ใช่5 โมง
แม่เปิดให้หน่อย
หลับมาตลอดทางเลยคนเนี้ย
แม่ เปิดให้หน่อย
คนนี้หลับมาตลอดทางเลย
นี่กระเป๋าลินเหรอกระเป๋าพี่เบนซ์ป่ะ
เปิดเลยเดี๋ยวจะอาบน้ำห้องนี้
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน ไหนเปิดไงแม่เปิดไม่เป็นอ่ะ มันต้องมีรหัสไหมหลิน
ไม่มี
อ่ะแม่เปิดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเอาพิงประตูนี้ไว้
มือจับขา
อย่าเพิ่งอ่ะ แล้วกระเป๋าที่แม่ให้เอามาอยู่ไหนเกิบเอามาไหมเกิบ
จะไปมึงแม่จะเอาเสื้อก่อน
ในห้องเหรอมีคนนอนอยู่ปะอยู่กี่คน เหรอ
ดีใจไหมแม่มา บอกก่อน
ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้น
รู้สึกยังไงบ้างอะบอกก่อนเลยเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละ
ตื่นเต้นมาก
เหรอ
ใช่
เก็บเสื้อผ้ามากี่วันแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครเก็บให้เสื้อผ้าเนี่ย
พี่กิ๊ก
ไหนชุดกีฬาอะไร อุ้ยเอารองเท้ามาด้วยเหรอ โอ้ยดีมาก น่ารักมาก โอ้ยเก่งจังเลย อุ้ยมีชุดนอนใหม่ด้วย
เอา
เอาอะไร
แม่หาให้หน่อย
แม่เอาชุดว่ายน้ำใหม่มาให้ด้วยนะ
อยู่ไหน เอาชุดหนูอะ
เดี๋ยวโดนพี่จิ๊กว่านะลือแบบนี้
ไม่มี แม่
โอเคอะบอกทุกคนก่อนเดี๋ยวค่อยดูใหม่นะทุกคน
จะหนูอะ
เล่นกีฬาก่อน
เล่นก่อน
ทำงานก่อน
แป๊บเดียว แม่ช่วยหนูหน่อย